เปิดคู่แข่งรอบ 16 ทีม ทัพช้างศึกวันพรุ่งนี้รู้ผลได้ดวลใคร เมสซี่เจอาจได้วัดฝีเท้าซนเฮืองมิน หลังจากช้างศึกยันเสมอ ยูเออี ไว้ได้ 1-1 ทำให้ขุนพลนักเตะทีมชาติไทย เก็บคะแนนเพิ่มเป็น 4 คะแนน แซงรั้งอันดับ 2 กลุ่ม A ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ สามารถผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ นับตั้งแต่ 47 ปีก่อน ที่มีแข่งขันเพียง 6 ทีมเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ในรอบ 16 ทีมสุดท้าย ถือว่าเป็นศึกหนักของทัพช้างศึก เมื่อจะต้องพบกับทีมอันดับที่ 2 ของกลุ่ม C ซึ่งมีโอกาสพบกับ 2 ทีม ระหว่างจีนกับเกาหลีใต้ โดยในขณะนี้ทั้ง 2 ทีมมีคะแนนอยู่ที่ 6 คะแนนเท่ากันและจะต้องแข่งกันเป็นที่ 1 ของสายในนัดสุดท้าย ซึ่งเกาหลีใต้จะมีซนเฮืองมิน ดาวยิงสเปอร์ ที่บินมาสมทบเพื่อนร่วมทีมลงในศึกครั้งนี้ด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ